ไอ้ตัวนี้วะ ตัวอะไรอีก มาครับ ติดบ่นี่ ติดปุ๊บแล่นปั๊บเลย <laughs> แล่นไปไหน แล่นถอยหลังเลยครับ มาเบิ่งครับ ว่าเสี่ยเบียร์จะเอารถไปเฮ็ดหยังครับ เสียงนิ่มเลยครับ จะเอาออกไปทำอะไรครับ รอลุ้นกัน ออกจากบ้านแล้วครับ ว่าจะเอาไปเฮ็ดหยังครับ แฮงคือเก่าครับ จะเอาไปไหนครับ รอลุ้น เลย ต้องบอกหรอก เสียงนิ่ม เลย ตรงเลย ตรงเลย สวย ตายแล้ว อ๋อ แฮงโพด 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 เออ เออ ตรงเลย เลย ไปเลย เสียงนี่ โอ้ แท้เลยครับ เขาจะไปไหนกัน เขาจะเอาไปทำอะไร บ่ได้บ่นี่ ไปเฮา ไปเบิ่งว่าเขาจะไปไสครับ มาถึงแล้วครับ ที่เก่าเหมือนเดิมครับ ที่เก่าครับ ใช้บริการทุกปีครับ นี่ครับ นี่ครับ จักรภพครับ บริการเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ของผม เดี๋ยวผมมารับกลับแล้ว แล้วครับ ก็เลยเอาคันนี้มาอีก ครับ นี่ครับ ช่างน้อย ช่างน้อยครับ ที่เก่าครับ <laughs> ที่เก่าที่เดิม เดิม นะครับ ครับ คันนี้มาก็จะเอาคันนี้กลับ จะเอาคันนี้กลับครับ ที่เดิมครับ เหมือนเดิม ใช้บริการทุกปี อยู่ช่างน้อยครับ จักรภพการช่าง มาถึงแล้ว นึกว่าจะเอาไปไหน ที่แท้เอามานี่เอง จะเอามาทำอะไรครับ เอามาเฮ็ดหยังเนาะ เอามาเปลี่ยนคอบ่ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่
รถผมไม่ใช่ชนตอ
<laughs> เบียร์มัดเงือก เอามาเปลี่ยนเสา เปลี่ยนกวัก เปลี่ยนคอใหม่
นี่ แล้วตรงนี้มันงอออกมาน่ะ ตรงนี้อยู่
โอ้ นะครับ เอาไว้ส่ำนี้นะครับ มาถึงอู่แล้ว นึกว่าจะเอาไปเฮ็ดหยัง คือแบบเอามาร้านซ่อมครับ เสี่ยเบียร์ เอามาเช็คใหม่เหมือนกันครับ ไว้ส่ำนี้แหละครับ